เออเละตุ้มเป๊ะครับ นี่ครับ โอ้ เอาพามาดูทีมงาน ทอยอ้อยครับผม ใช้รถไถนี่ครับติดหางเสียบมาแล้วก็ เสียบเลยครับ ไปไว้หน้าสวนครับ คูปต้าสามคันเลยครับ ถอยก็ถอยยากหน่อยนึงครับ นี่ครับทีมงานเสียตามเลยครับ เสียบไปปุ๊บมันก็ล้นออกครับ ค่อนข้างยากลำบากครับ เลอะไปหมดแล้วครับ พอดีโรงงานจะปิดแล้วครับ ฝนก็ ตกครับ ถอยไปไว้หน้าสวนครับ ใช้รถคีบหนึ่งคันครับคีบ ดินนี่ ดินเหนียวครับผมเป็นดินนาครับ คูโบต้าโอ้คันใหม่เลยนะน่าจะออก ยังไม่นานเลยครับ อือหือ สี่ศูนย์หนึ่งแปดครับคันนี้ คันนั้นก็สี่ศูนย์หนึ่งแปด คันนี้แต่ว่าคันนี้สี่ศูนย์หนึ่งแปด เอส พี ครับ อีกคันหนึ่งเป็นสี่เจ็ดครับ คันคีบเป็นสามหกครับผม ครับเวลาวางครับ มันก็จะวางยากนะครับ เพราะว่าอ้อยมันก็จะไม่ไหลออกทีเดียวครับ ไปแล้วครับ อ้อยโอ้ย <laughs> อ้อยในนาเลยครับผมนี่เละตุ้มเป๊ะครับ ฝนตกใส่ครับ โรงงานก็จะปิดครับ รถเข้าสวนไม่ได้เลยครับ